ไฮสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โยคะกับจอยที่บ้านเป็นท่าแอ่นหลังง่ายๆนะคะ หรือที่เราใช้ทับศัพท์ว่า back bend เนาะ แต่ว่าเป็น back bend แบบเบาๆนะคะ ผู้ชายก็ฝึกได้นะคะ ใครที่ท่าแอ่นหลังเนาะ ใคร สำหรับผู้ฝึกใหม่นะคะ ใครที่ไม่มีประสบการณ์ในการฝึกนะคะ จะดีต่อการเปิดด้านหน้าของร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังของสะโพกลำตัวนะคะ ที่สำคัญคือเปิดไหล่ ใครมีปัญหาไหล่ติด เดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกกันเลยนะคะ เริ่มจากท่า Child Pose นะคะ นั่งคุกเข่าแล้วพับลำตัวลงด้านหน้า ทิ้งสะโพกลงที่ส้นเท้าค่ะ คลายไหล่ศีรษะ ผ่อนคลายที่ทุกส่วนลง วางหน้าผากลงที่พื้น จากนั้นยกลำตัวขึ้นมาสู่ท่า all four ค่ะ เข่าประมาณช่วงสะโพกค่ะ เราจะทำ cat cow นะคะ หายใจเข้ายืดอกแอ่นหลังเชิดหน้าขึ้นค่ะ หายใจออก cat pose ค่ะ
โก่งหลังเก็บคางชิดอกค่ะ
หายใจเข้าแอ่นหลังเชิดหน้าขึ้น cat pose ค่ะ
หายใจออกสูบสะดือ โก่งหลังเก็บคางชิดอก
หายใจเข้าค่ะ แอ่นหลังขยับทีละข้อต่อนะคะ กระดูก สันหลังนะคะ
หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอกตามองที่สะดือค่ะ เดี๋ยวขออีก2รอบค่ะ
หายใจเข้าแอ่นหลังเชิดหน้าขึ้น
หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอกตามองที่สะดือค่ะ
อีกรอบรอบสุดท้ายนะคะ หายใจเข้าแอ่นหลังเชิดหน้าขึ้น หายใจออก
โก่งหลังเก็บคางชิดอกตามองที่สะดือค่ะ แล้ว
กลับมาสู่ตรงกลางค่ะท่า all four ค่ะ ทีนี้เราจะเพิ่มแขนและขานะคะ เหยียดขาขวาไปทางด้านหลังค่ะ เหยียดแขนซ้ายไปทางด้านหน้าค่ะ สูดลมหายใจเข้าแอ่นหลัง
หายใจออกงอศอกมา ใกล้ลำตัวค่ะ
หายใจเข้าแอ่นหลังค่ะ เหยียดยาวๆนะ หายใจเข้า หายใจออกหด
แขนหดขาเข้าหากันค่ะโก่งหลังด้วยนะ
หายใจเข้าเหยียด
หายใจออกดึงเข้ามาค่ะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ
หายใจเข้าเหยียด หายใจออก เสร็จแล้วเหยียดใหม่ค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ แล้วงอเข่าค่ะ มือจับเท้าค่ะ หรือจับข้อเท้าก็ได้นะคะ แล้วค่อยๆเตะขาขวาขึ้นด้านบนค่ะ ยืดอกตามนะ แล้วค้างไว้ 3 2 1 ค่อยๆปล่อยค่ะ วางแขนกลับมาค่ะ วางขากลับมาค่ะ สลับข้างนะคะ ทีนี้เหยียดขาซ้ายไปด้านหลัง ส่งแขนขวาไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าแอนหลังค่ะ หายใจออกโก่งหลังงอเข่างอศอกเข้าหากันค่ะ หายใจเข้าเหยียดค่ะ แล้วดึงหายใจออกค่ะ เหยียดไม้ค่ะ หายใจเข้าเหยียดเยอะๆหดหายใจออกค่ะ โก่งหลังด้วยนะ อีก2รอบหลังยืดอก เหยียดเยอะๆ หายใจออกโก่งหลัง งอเข่างอศอก ทรงตัวดีๆนะ หายใจเข้าเหยียด แล้วหายใจออกค่ะ ทีนี้เหยียดแล้วค้างค่ะ จากนั้นงอเข่าค่ะ แขนขวาอ้อมหลังมือจับเท้าหรือข้อเท้าค่ะกำแน่นๆค่ะ เมื่อพร้อมแล้วเตะขาขึ้นสูง พร้อมกับยืดอกค่ะแล้วค้างไว้ค่ะ 3 2 และ 1 ค่ะ เวลาปล่อยค่อยๆลงนะ ค่อยๆคลายค่ะ แล้วยืนด้วยหัวเข่าค่ะ พลิกตัวหันมาทางด้านข้างค่ะ ทีนี้เราจะกางขาขวาไปทางด้านขวาค่ะ พักมือขวาไว้บนเข่าขวาค่ะ แล้วค่อยๆยกแขนซ้ายวาดขึ้นค่ะ ยืดแขนซ้ายขึ้นยาวๆค่ะ หายใจออกค่อยๆเอนลงไปทางด้านขวาค่ะ มือขวาจะเลื่อนไปตามท่อนขาขวานะ หัวไหล่ผ่อนคลาย เปิดหน้าอกขึ้นหาเพดานค่ะ มองข้ามมือซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ เกตโพสนะคะ ค้างไว้3 2 1 ค่อยๆยืดตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกลดแขนซ้ายกลับมาค่ะ ทีนี้สลับข้างนะคะ เก็บขาขวาเข้ามา แล้วกางขาซ้ายออกไปค่ะ ปลายเท้าติดพื้นไว้แน่นๆนะคะ วางแขนซ้ายที่หัวเข่าซ้ายค่ะ แล้วส่งแขนขวาขึ้นหาเพดาน หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเอนตัวไปทางด้านซ้ายค่ะ แขนซ้ายค่อยๆไต่ ขาซ้ายไปค่ะ เท่าที่ไหวนะคะ ยืดจากเอวขวาเยอะๆ บิดลำตัวมองขึ้นหาเพดาน ศีรษะมองขึ้นที่มือขวานะคะ 3 2 1 หายใจเข้ายืดตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกวางแขนลงค่ะ เก็บขาซ้ายค่ะ กลับสู่ท่าโต๊ะค่ะ ตั้งส้นเท้าขึ้น เราจะไป downward facing dog นะ หายใจเข้า ลอยเข่าขึ้นจากพื้นค่ะ ยืดหลังยาวๆค่ะ ถ้ายืดสุดแล้วค่อยกดส้นเท้าลงหาพื้นค่ะ กดหัวไหล่ห่างหูนะ เก็บซี่โครง เก็บหน้าท้อง ทิ้งศีรษะหาจุดกลางหนึ่งจุดในการมองนะ พักในท่า downward facing dog ค่ะ โน้มลำตัวสู่ท่าแพลงค่ะ เราจะไปวิญญาสะนะคะ โน้มลำตัวไปด้านหน้าสู่ท่าแพลงค่ะ หายใจเข้าเข่าอกคางวางพื้นค่ะ ลากหลังเท้าแล้วเลื่อนตัวขึ้น แล้วกลับไปสู่ downward facing dog ค่ะ ยืดหลังยาวค่ะ กดหัวไหล่ห่างหูนะ ขย่งเท้างอเข่าก้าวหรือกระโดดขึ้นมานั่งค่ะ ทำ flat back นะ ยืดหลังตรง ไม่งอเข่านะคะ ยืดอกหลังตรง flat back ค่ะ แล้วค่อยๆเอามือจับที่ข้อเท้าดึงเข้าหาหัวเข่าค่ะ flat back อีกรอบค่ะสูดลมหายใจเข้ายืดหลัง หายใจออก forward bend ค่ะ แล้วค่อยๆยืดลุกขึ้นยืนค่ะ วาดแขนสองข้างขึ้นเหนือศีรษะค่ะ และคลายมือลงค่ะ เราจะทำ Sun A กันนะ วาดแขนสองข้างขึ้นเหนือศีรษะค่ะ หายใจออกพับตัวลง forward bend ค่ะ flat back ก้าวกระโดดถอยหลังจตุรังกาเข่าอกคาง วางพื้น สไลด์ตัวขึ้นเป็น up dog ค่ะ แล้วกลับสู่ downward facing dog ค่ะขย่งเท้าก่อนนิดนึงก็ได้นะคะ ให้หลังยืดยาวตลอดเวลานะทางนี้นะจากตรงนี้หายใจออกขย่งเท้าก้าวหรือกระโดดมาที่ด้านหน้ายกหน้าอกขึ้นเป็น flat back ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกพับตัวลงเป็น forward bend ค่ะ แล้วยกขึ้นยืน วาดแขนสองข้างขึ้นประนมสูง แล้วลงมา mountain pose ลดแขนสองข้างลงค่ะ อีกรอบค่ะ วาดแขนสองข้างขึ้นเหนือศีรษะค่ะ หายใจออกพับตัวลง forward bend ศีรษะพับลง หายใจเข้า flat back หายใจออก กระโดดยาวหรือถอยหลัง เป็น plank ค่ะ เข่าอกคางวางพื้นค่ะ ลากหลังเท้าสไลด์ตัวขึ้นเป็น up dog แล้วยกสะโพกขึ้น downward facing dog ค่ะ เก็บซี่โครงเข้านะค้างไว้ค่ะ ขาจะสั่นๆหน่อยนะ ได้เหงื่อแล้วเนาะทุกคน อย่าเพิ่งหนีจะไปไหนนะ ฝึกด้วยกันก่อนนะก้าวหรือกระโดดมาด้านหน้า flat back หายใจเข้าคาบลำตัวลง forward bend หายใจออก วาดแขนขึ้นแล้วยกขึ้นยืนหายใจเข้าลดแขนสองข้างลง mountain pose ค่ะ อีกรอบนึงค่ะ Sun A ค่ะ หายใจเข้าวาดแขนประนมขึ้น หายใจออกพับลำตัวลง flat back พับลำตัวลงหาหัวเข่า
วางมือ ด้านหน้าเท้าแล้วกระโดดจ้ำไปด้านหลังหรือก้าวทีละก้าวก็ได้นะ สู่ท่าแพลง เข่าอกข้างวางพื้น
สไลด์ตัวขึ้นรับหลังเท้าลงเป็น up dog แล้วกลับมาสู่
downward facing dog ค่ะ สะโพกไม่แบะออกนะขาแข็งแรงนะ dog split ก้าวขาซ้าย ส่งขึ้นหาเพดานแล้วก้าวมาตรงกลางระหว่างมือค่ะ
เป็น low lunge ค่ะ แล้วยกลำตัวขึ้นเป็น high lunge ค่ะ
ด้านข้างลำตัวเหยียดยืดนะแขนแนบข้างใบหูค่ะค้างไว้ค่ะ
หายใจออกเอนตัวไปด้านหน้าค่ะดึงเก็บซี่โครงเอาไว้นะคะถ่ายน้ำหนักไปที่เท้าขวาค่ะ
แล้วงอเข่าซ้ายยกเข่าซ้ายขึ้นมาด้านหน้าค่ะ
ทรงตัวได้แล้วลดแขนสองข้างลงค่ะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึง แล้วเตะไปเท้าซ้ายไปด้านหน้าค่ะ หายใจออกลดขาซ้ายลงเกือบถึงพื้นนะแล้วยกขึ้น หายใจเข้าตัวไม่เอ็นนะ หายใจออกลงอีกสองครั้งขึ้น หายใจออกลง อีกครั้งหนึ่งค่ะขึ้น หายใจออกลงค่ะ ทีนี้ยกกลับขึ้นมาหายใจเข้าค้างไว้ค่ะ แขนไหล่ผ่อนคลายนะ ค้างไว้3 2 1ค่ะ ค่อยๆส่งขาซ้ายไปทางด้านหลังไกลๆค่ะ แล้ววางขาซ้ายลง วาง มือข้อเท้าค่ะ ลากหลังเท้าซ้ายลงค่ะ หายใจออกยกลำตัวขึ้นแล้วทิ้งสะโพกลงด้านล่างค่ะ ค้างไว้ตรงนี้สักครู่เปิดยืด ขาซ้ายด้านหน้าค่ะ กดเท้าขวาแน่นนะ ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะแล้ววาดแขนขึ้นค่ะทำ eagle arm นะ เอาแขนซ้ายอยู่ล่างแขนขวาอยู่บนพันข้อศอกพันข้อมือค่ะ ตั้งศอกดีๆให้ศอกตั้งฉากนะ ทิ้งสะโพกลงแล้วหายใจเข้ายกหน้าอกขึ้นค่ะ ไหล่ไม่ห่อหูนะ ไหล่ยังห่างจากใบหูนะกดหัวไหล่ลงนะ สะโพกทิ้งลงเยอะๆแล้วค่อยๆกลับมาค่ะ คลายแขนทั้งสองข้างออกค่ะ
มือวางข้างเท้าค่ะแล้ว ยกเข่าขวาลอยขึ้นค่ะ สู่ท่าแพลง ทำวิญญาสะค่ะ เข่าคางวางพื้นค่ะ
สไลด์ตัวขึ้นเป็น up dog ค่ะ แล้วกลับสู่ downward
facing dog ค่ะ ทีนี้ขยับเท้าสองข้างชิดกันแล้ว dog split ค่ะยกขาซ้ายขึ้นหายใจเข้าค่ะค้างไว้สักครู่ค่ะ
คว่ำสะโพกลงนะ3 2 1งอเข่า
โก่งหลังดึงเท้าไปด้านหน้าค่ะ
วางเท้ากึ่งกลางระหว่างมือค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นแล้วว่าแขนขึ้นเหนือศีรษะค่ะ
ย่อสะโพกลงนิดนึงเก็บซี่โครงดีๆ โอเคค่ะ เอ็นมาครึ่งทาง ดึง หน้าท้อง แขนแนบที่ แนบใบหูค่ะ แล้วดึงเข่าขวามา แล้ว ลดแขนลง แล้วเหยียดแขนขวาไปขาขวาไปด้านหน้าค่ะ แล้วลดขาขวาลง ไม่ติดไม่ถึงพื้นนะ เอาลง แล้วหายใจออกยก หายใจเข้า เอาลง หายใจออกค่ะ แล้วยก หายใจเข้า หายใจออก อีกหนึ่งครั้งค่ะ ตัวไม่แกว่งนะ ขึ้นมาค่ะ ค้างไว้ค่ะ ตัวยืดตรงค่ะ ถ้าตึงมากผ่อนขาซ้ายนิดนึงได้นะ แล้วค่อยๆถอยขาขวาไปด้านหลังไกลๆ ลดมือวางลงพื้น ลดเท้าขวาวางค่ะ ยกลำตัวขึ้นมาตั้งตรงค่ะ ดึงเท้าซ้ายแน่นๆค่ะ หายใจออก ทิ้งสะโพกลง ทิ้งก้นกบลงค่ะ ให้สะโพกขวาได้ทำงานนะ ค้างไว้ค่ะ ส่งแขนลงหาพื้นแล้วกดสะโพกลงเพิ่มค่ะ วาดแขนสองข้างขึ้นหายใจเข้า หายใจออกอีเกิลค่ะ แขนขวาอยู่ล่าง แขนซ้าย อยู่บน หายใจเข้าค่ะ หายใจออกทิ้งสะโพกลงแล้วยก ลำตัวขึ้น ไหล่ไม่ห่อนะ ดึงไหล่ลงค่ะ ค่อยๆกลับมาค่ะ ตั้งตรงค่ะ วาดแขนสองข้างขึ้นเหนือศีรษะค่ะ แล้วถอยขาซ้ายไปด้านหลังค่ะ วิญญาสะค่ะ เข่าข้างวางพื้น สไลด์ตัวขึ้นเป็น up dog แล้วกลับไปที่ downward facing dog ค่ะ สั่นไหมจ๊ะทุกคน หายใจเข้าแล้วโน้มลำตัวไปด้านหน้าสู่ท่าแพลงค่ะ งอข้อศอก แล้ว ลากหลังเท้าค่ะ นอนลงกับพื้นค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้น Cobra Pose ค่ะ หายใจเข้าค่อยๆยืดอกขึ้นค่ะ ไหล่ดึงห่างจากใบหูนะ ข้อศอกแนบข้างตัวค่ะ กดหลังเท้า ติดพื้นแน่นๆ หายใจเข้าวางหน้าอก เหยียดแขนสองข้างขึ้นไปด้านหน้าค่ะ เท้ากดพื้นไว้ค่ะ มือประกบกันค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ยกแขน ยกขาขึ้นค่ะ คลายค่ะ วางหน้าอกวางศีรษะลงค่ะ เหยียดแขนเข้าข้างลำตัวค่ะ บ่าไหล่ทิ้งลงหงายฝ่ามือขึ้น บิดศีรษะ ใบหูซ้ายลงพื้นค่ะ พักในท่านี้สักครู่ สโลว์ดาวน์ก่อนเริ่มฝึกค่ะ แล้วค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นมาค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าโยคะ BlackBend แอ่นหลังเบาๆในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ